สวัสดีครับวันนี้เรามาทัวร์กินโชว์ไลน์ที่ วัดวัดแสนสุขใช่ไหม
เนินแสนสุข
เออวัดเนินแสนสุขกันมันเป็นงาน ฝังลูกนิมิตนะอยู่ที่ หนองค้อ บ้านหนองค้อ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันมีอะไรขายเยอะแยะหมดเลยวันนี้เรา เพราะว่า ก็ คนก็เยอะอยู่นะครับผมวันนี้รู้สึกว่า
ไปซื้อมากินดิ
แล้ว เราไปดูมันมีสมุนไพรอะไรเยอะแยะหมดเลยนะขายขาย
ยาดองสูตรชายชาตรี ต้องจัดหน่อย
ของเด็กเล่นมีเยอะครับ
ยาดองสูตรชายชาตรีไม่ไหว
แต่วันนี้เรามีขนมเรามีขนมมาขาย มาขายเยอะเลยนะครับผมวันนี้ ผลไม้ อ้าวร้านนี้ ปิดแล้ว มันหมดแล้วเหรอร้านเนี้ย โอ้โหมัน รู้สึกว่าร้านนี้เขาขายมะพร้าวกันหมดแล้วครับ จบแล้วร้านนี้ ฮะ แล้วเราจะไป ปิดทองของลูกมิตรระหว่างมาก็ เจอ ขนม เยอะ น้ำเยอะแยะเดี๋ยวเราจะไปปิดทองของลูกมิตรข้างในกัน
นี่ไงทั้งยาต้องใส่
เอามา โอ้ย ไม่ โอ้นี่ต้นอย่างวะ ตอนนี้เอา มีของมาขายเยอะแยะเลยนะครับผม
บาทเลยค่ะ
เดี๋ยวเดินมาแล้วมาเจอลูกชิ้นนะครับผม
บาท
เอา อันนี้ครับ
จ้าหมูหมดเลย
เอาอันนี้ลองชิม
ไม้เท่าไหร่คะ ไม้ละสิบจ้า
อันนี้มาเอาไม้หนึ่งครับผม
เอาไม้หนึ่งมีถุงไหม
ไม่ครับจิ้มเลย
จิ้มจิ้มเลยไม่ต้องใส่ถุง
จิ้มเลยกัน ไม่ต้องใส่ถุงจิ้มเลยครับ รู้สึกว่าลองชิมดูนะครับมันถึกหิว
ถือเด่นถือ
หิว ครับ อร่อยนะ
ไม่อร่อยไม่อร่อย
ที่เดินมาเฮ้ยดูไก่ย่างหน่อย เอา ดูไก่ย่าง ไม้หนึ่ง น่าจะอร่อยอยู่นะครับผมเราดู
เอาไหน
ดูหน้าแล้วนะ
เนื้อหรือเอาตับ
เอาเอาตับดีกว่า ไม่มีตับอ่ะ
นี่ไงตับไม่ใช่
ใช่ เอา
ไม้เท่าไหร่คะ
เอานี้ดีกว่า
อันนั้นมันตูด
ดูเหรอ อันไหนดีมันเดี๋ยวโอ้โหมันเยอะแยะเลยครับ
เนื้อไม้เท่าไหร่คะ
เอาเอามา มาไม้หนึ่ง
ไปดิ
ไก่เมื่อกี้กินลูกชิ้นแล้วมึง กินไก่ดู เดี๋ยว ลองชิมดูนะครับอร่อยเปล่าแล้วเป็นไก่ ไก่ย่างลูกตาลแดงสูตรพิษณุโลกครับผมเป็นสูตรพิษณุโลก อืม ก็นุ่มนะ ก็อร่อยอยู่ เดี๋ยวเราว่าไปดู มีที่อื่นไหมมีอะไรกินอีกไปดูก่อน
โมทนาสาธุสาธุกับญาติโยมทุกคนทุกท่าน
พอมาถึงตรงนี้นะครับผมมันเป็นวัด ที่ว่าเราเขาสร้างเราไม่มีกัน
นะครับจะมากจะน้อยไม่เป็นไรเราช่วยทางวัดกันช่วยทางหลวงพ่อท่านใส่บาตรใหญ่ไว้สร้างโบสถ์ลูกเอาคนละใบสองใบใส่เอาไว้
คนเยอะ คนก็เยอะดี เดี๋ยวไปทำบุญข้างในกันครับ
แล้วแบมือรอเลยใส่บาตรใหญ่ไว้สร้างโบสถ์เอาสตางค์ใส่บาตรใหญ่ไว้แล้วแบมือ
นี่เราเข้ามาข้างในแล้วนะครับผมบรรยากาศตอนนี้ก็คนเยอะมากๆเลยนะครับผมตอนนี้
เดินตามตามมา
โอ้คนเยอะ
เดี๋ยวรับแจกสายใส่ข้อมือสาย
จากที่ผมได้มา ปิดทองรอบโบสถ์แล้วนะครับผมวันนี้เรา ก็มา ฝังลูกนิมิตอยู่ตรงนี้ก็ มองมองเห็นกันนะครับผม แล้วเรา ลูกนิมิต มาที่วัดวันนี้เราก็ได้ทำบุญเสร็จแล้วเราก็ ออกนอกวัดไปนะออกจากโบสถ์ออกจากโบสถ์ แล้วเดินออกจากโบสถ์นะ ก็เสร็จสิ้นการทำบุญในวันนี้นะครับผม จะไป ทัวร์ที่ไหนต่อ ก็ คอยติดตามกันแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย